วันนี้หุ้นเด่นก็เลือกหนึ่งในหุ้นที่ก็เรียกว่าเป็นของกินนะแล้วก็มี catalyst มีประเด็นบวกด้วยจากเรื่องของ ตัวภาษีการค้านะก็เมื่อกี้พี่ต่ายมีเกริ่นเรื่องของภาพใหญ่ไปแล้วนะครับก็เลย pick CPF มาแนะนำอีกทีนึงถึงแม้ว่าจะขึ้นมาแรงสามวันนะแต่ว่าดูแล้ว indicator ยังไม่ได้โอเอ่อยังไม่ได้ overbought อะไรแล้วก็ถ้าดูโมเมนตัมกำไรหรือต่างๆเนี่ยน่าจะมีโอกาสไปได้ต่อนะสำหรับตัว CPF นะครับวันนี้เลือกเป็นหุ้นเด่น
ค่ะ แล้วก็ CPF เราก็เรียกว่าเป็นกลุ่มเนื้อสัตว์ตัวแรกด้วยนะคะ ที่มีการ preview ผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งไปแล้วนะคะ ซึ่งเรามองเนี่ยกำไรไว้ประมาณสัก หกพันห้าร้อย ล้านนะคะ อาจจะถ้ามี Bio Gain ก็คือเขาเรียกว่าเป็นกำไรจากการเปลี่ยนแปลงของราคาหมูในเวลาสิ้นไตรมาสต่อสิ้นไตรมาสถ้าราคาหมูปรับสูงขึ้นนะคะ กลุ่มเนื้อสัตว์ก็ในแง่ของมาตรฐานบัญชีเนี่ยจะมีการ book กำไรตัวนี้ อันนี้ยังไม่ได้รวมเข้าไป แต่ว่าในไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะเป็น gain จะเป็นกำไรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า book เข้าไปเนี่ยตัวเลข net profit หรือว่าบรรทัดสุดท้ายออกมาเนี่ยเราอาจจะเห็นไปแตะเลขเจ็ดก็ได้ก็คือประมาณสัก เจ็ดพัน ล้าน ซึ่งการเติบโตก็จะดีมากค่ะในแง่ของ Q on Q โต ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน year year on year นี่ไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะนี่ต้องเป็น หก เท่าค่ะ จะโต หก เท่าตัวจาก คิว หนึ่ง ของปีที่แล้วด้วยนะคะ หลักๆก็มาจากเรื่องของราคาเนื้อสัตว์เลยค่ะ ราคาเนื้อสัตว์ที่ปรับตัวขึ้นได้ดีโดยเฉพาะราคาหมู ในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมา อันนี้เห็นภาพชัดเจนนะคะว่าราคาหมูดีกว่าราคาไก่นะคะ ในแง่ของการปรับตัวขึ้น แล้วดีทั้งหมูไทย หมู ซี แอล เอ็ม วี ก็คือเวียดนาม กัมพูชา ลาวเนี่ยราคาหมูปรับขึ้นหมดเลยนะคะ แล้วก็พอหมูเวียดนาม หมูไทยดีเนี่ย CPF ก็จะได้ประโยชน์เต็มๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็มีฐานการผลิตก็คือฟาร์มเลี้ยงเนี่ยอยู่ทั้งในไทยแล้วก็ ซี แอล เอ็ม วี ยกเว้นพม่านะคะ ของในพม่านี่ CPF ไม่ได้มีเรื่องของตัวฐานการผลิตอะไร แล้วก็ราคาวัตถุดิบเองเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับต่ำ อาจจะมีข้าวโพดปรับขึ้นบ้าง แต่กากถั่วเหลืองนี่ลงเยอะมากค่ะ พอลงเน็ตๆกันออกมาแล้วเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยยังปรับตัวลดลงนะคะ ในแง่ของต้นทุนวัตถุดิบ ก็เลยช่วยหนุนค่ะ ทั้งในแง่ของรายได้ก็คือมาจากราคาเนื้อสัตว์ แล้วก็ตัว gross margin อัตรากำไรขั้นต้นนะคะ ก็ยังปรับตัวได้ดีขึ้นค่ะ ขาดอย่างเดียวของ CPF นะคืออย่างเดียวจริงๆ ก็คือราคาหมูจีนนะคะ วันนี้ราคาหมูจีนเนี่ยยังยังค่อนข้างต่ำค่ะ อยู่ใน range ประมาณ สิบสี่ หยวนกว่าๆเกือบๆ สิบห้า หยวนต่อกิโล ถือว่าปริ่มๆกับต้นทุนการเลี้ยงนะคะ อาจจะไม่ได้เข้ามากดดันค่ะ แต่ยังไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ เนี่ยเราก็กำลังรอราคาหมูจีนอยู่นะคะ ว่าถ้าหลังจากนี้เนี่ยจริงๆก็ไม่ค่อยดีนะ แต่อาจจะขึ้นจากฝั่งของวัตถุดิบได้ เพราะว่าพอมีประเด็นเรื่องการค้าระหว่างประเทศกับทางทรัมป์เอง เรื่องของการนำเข้าถั่วเหลืองอะไรต่างๆของในจีน อาจจะดันให้ตัวต้นทุนวัตถุดิบของในจีนเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นได้ พอสูงขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปผลักให้กับราคาเนื้อสัตว์ในจีนปรับขึ้นนะคะ ถ้าปรับขึ้นแบบนั้นก็จะเป็นบวกกับคนเลี้ยงอยู่แล้วค่ะ อันนั้นก็จะอาจจะเห็นตัวธุรกิจหมูจีนของ CPF อาจจะปรับตัวหรือว่าเป็นกำไรได้ดีขึ้นอีกรอบนึงก็อาจจะไปอยู่ในช่วงปลาย quarter สองหรืออาจจะ quarter สาม เดี๋ยวเราก็ตามดูกัน แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะนี้ในไทยและเวียดนามก็คือยังดีอยู่มากๆ ก็ยัง support ค่ะในแง่ของกำไร แต่ว่ากำไร คิว หนึ่ง ดีแบบนี้นะ กำไร คิว สอง ดีต่อค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าเมษายนมาแล้วนะคะ ก็ราคาเนื้อสัตว์ยังปรับตัวขึ้นค่ะ แล้วก็มองทรงเนี้ยไปจนถึงใน quarter สามด้วย เดี๋ยวก็จะเป็นหน้าการส่งออกในเรื่องของไก่นะคะ ก็จะเข้ามาช่วยหนุนต่อหนุนต่อเนื่อง ภาษีการค้ากับ ยู เอส ตรงๆเนี่ย ระหว่างกลุ่มเนื้อสัตว์กับ ยู เอส ที่มีการค้าระหว่างกันไหม จะโดนขึ้นภาษีไหม ไม่มีนะคะ ไม่ได้มีผลกระทบทางตรง จะมีก็คือทางอ้อมอย่างที่เล่าให้ฟังไปเรื่องของการนำเข้าเนื้อหมูอะไรต่างๆ แต่ว่าณล่าสุดที่ทางสมาคมผู้เลี้ยงหมูไปคุยมาเนี่ย ก็คือได้รับคำตอบที่ดีนะคะ ว่าอาจจะไม่ได้เอาตัวชิ้นส่วนหมูหรือว่าตัวเครื่องในเนี่ยเข้าไปอยู่ใน list ของการเจรจาการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐนะคะ ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็กลุ่มนี้ก็ยังถือว่าเป็นกลุ่มที่ปลอดภัย แล้วก็เป็นเป็นสินค้าจำเป็นเป็นอาหารแบบที่นิกบอกเลยว่าช่วงนี้ก็ควรจะอยู่ในกลุ่มพวกนี้แหละนะคะ ราคาเป้าหมาย CPF นะคะ แต่ให้ไว้ สามสิบ บาทค่ะ กำไรเนี่ยเพิ่งปรับขึ้นมานะคะ สองหมื่นสองพัน ล้าน เป็นการเติบโตจากปีที่แล้ว สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้จะทำกำไรติดลบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะคะ อันนี้ด้วยราคาเนื้อสัตว์ที่ดีค่ะ ก็เลยปรับกำไรขึ้นมานะคะ แล้วก็ราคาเป้าหมาย สามสิบ บาทก็ พี อี วันนี้น่าจะ เก้า เท่า สิบ เท่าเองนะคะ สำหรับ CPF ก็ยังแนะนำซื้อค่ะ